กา ทำอะไร ฉันก็นึกว่าใคร เนี่ยเหรอเจ้ามรกต มรกตที่ฉายหนังอะเหรอ
ใช่มรกตฟิล์มมรกตฟิล์ม
เนี่ยเหรอเจ้ามรกตแห่งวังมโนรมโถเอ้ยเนี่ยนะเจ้า แต่ดูไปดูมาเนี่ย ก็เจ้าได้เหมือนกันนะ เจ้าอะไร ฉันยังไม่สั่งหรอกให้ ฉันยังไม่บอกหรอกว่าเป็นเจ้าอะไร แต่ที่สำคัญทุกคนยืนขึ้น
หยุดครับ คนหยุด ฉันสั่งให้นั่งลงนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง ฉันบอกให้ยืนขึ้น
ฉันบอกให้นั่งลง
ยืนขึ้น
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 ทางโน้นนั่งลงไอ้ทางนี้ยืนขึ้นทางนี้นั่งลงไปเลยออกไปจากคณะกูเลยไป
โอ้โหมึงนั่นแหละออกไปเลยไป
กูจะออกไปไหนแล้วกูเกาะแน่นตุ๊บ
ดูแล้วกูไม่เอาแล้ว วี
ว่าไงจ๊ะ
ขอหนูอยู่ด้วยคนเถอะ
ทำไมไม่อยู่ข้างเขาล่ะเขาจ่ายค่าตัวนะ
ไม่เอา
ได้ยิน
ที่แรกก็กะจะมาฝากผีฝากไข้กับกุ้งสุธิราช ก็ดูแล้ว น้องไม่เคยกลัวพี่พี่กลับกลัวน้องพี่สั่งนั่งน้องสั่งลุก พี่สั่งนั่งน้องสั่งลุก วี
จ้ะ
ถ้าเกิด หนูอยู่กับเจ๊
ยังไงแน่แล้ว
หนูไม่เอาค่าตัวเจ๊เลย
จ้ะ
ขอเจ๊ยังได้ไหม
ขออะไรจ๊ะเจ๊
เนี่ยฉากครั้งนี้เนี่ย รูปกุ้งเอาออกไป
แล้วเจ๊จะให้รูปใครจ๊ะ
เอารูปหนูเนี่ย เอารูปหนูเนี่ย
จ้ะ
ไม่ลำแขนหายเงี้ย หนูจะลำให้อ่อนงี้นะ
ได้ เดี๋ยวเอารูปหนูเลยแต่เอาขาวดำ
ยังไม่ ตาย
มรณะแกพูดอะไรเนี่ย
เปล่าพะยะค่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะจะเฉลยแล้วกันว่าเจ้าอะไรแบบเนี้ยเหรอมรกตเจ้าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเจ้าจอมปลอมไอ้โจรปล้นแผ่นดินไอ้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 เจ้าจอมปลอม
เจอดีนะ
เอา หนักเลือดโอ้โห ไหวไม่ทันไหว
ใครอยากอยู่คณะฉันเซ็นชื่อในกระดาษ
ไปเร็วเร็วเร็วเอากระดาษมา เร็วสิ เอากระดาษมาเซ็น
สันดานไปกันหมด
ไม่เอาแล้วทีนี้กูเห็นจ่าๆเลย
มึงเนี่ยไปเอากระดาษมาดิหัวอยู่นั่นหน้าเป็นตูดกระมังเลย
ว่ายังไง สะใจไหม งงเหรอ
กูลื่น
ไอ้ที่หาบางหน้ากูตูดก็มาลงแล้ว
ลื่นเหรอ
มึงเชื่อเลยมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ
กูชื่อสาริกา
อิสาริกา
ทำไม
มึงกล้าต่อยหน้ากูเหรอ
อ้าวถ้ามากกว่านี้ก็กล้าเอาไหมล่ะ
มึงต่อยหน้ากูใช่ไหม
ใช่
มึงต่อยหน้ากูมึงเจอดีนะ
มาสิมา
หลบซะยังไงแล้ว
เข้ามาเด้
ลุกว่าจะกล้า
เข้ามาเด้เข้ามาเด้
คิดเลยว่ากูจะกลัว อีสาริกา อีหน้าผีฮะ
เฮ้ย
อีหน้าดำอย่างมึงเนี่ย มันต้องเจอของจริง
เอาละ
อะไร
กูไม่ได้เรื่องอะไรนะดู
เขาเรียกว่าท่าดีทีเดียว
โดนทีเดียวเอา
สาริกาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง รับรองว่าที่นี่สาริกาคง
ว่าไงเหยิน
โอ้โหนี่ไอ้เหยิน
เรียกเบคอนชวนชื่น
พี่น้อง พวกลิเกขี้เหร่เขาว่ากันเราลิเกรูปร่างดีแยกออกมายืนต่างหากครับท่าน
อย่ามาปากเก่ง ปากกล้า
สู้เลยสาริกา
อีสาริกา น่าเกลียด ถอยไปอีกนิดเดี๋ยวกูจะติดเสนียด อย่าเดินมาเฉียดนะอีช้ำ
ดูเอาละกันดูเอาละกันคือถ้าแก๊งหัวหน้าคณะเนี่ยเขาจะต้องใช้ไมค์เห็นไหม ใช้ไมค์เห็นไหมหัวหน้าคณะก็ใช้ไมค์ถือ ว้าย
วิ
เลือกเอานะเลือกเอา
คือถ้าผมไปอยู่กับเจเจยังไม่ต้องซื้อไงให้ผมครับ เอาหายางยืดมัดอันนี้ก็ได้
แกนี่ทำท่าจะการรถนะเนี่ย
แล้วก็ค่อยๆเก็บเงินรางวัลซื้อเอา
โอ้โหรางวัลเยอะด้วยอะเนาะ
ว่าไง
เราแล้วเข้าทีมเราแย่แน่เลยนะ
หน้าคงไปถูเสียกับตูดกระทะ หน้าดำจริงนะอีน้อง
ว่าบอก
ไม่มีความสวย ให้ใครมาส่องแม้แต่หมายังไม่ยอมอยากมัน
โอ้โห ว่าเจ็บว่าเจ็บ
พ่อมันตาย
โอ้โห
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บไหม
เจ็บไหมเล่า
มายืนหัวเราะ พ่อมึงก็ตาย
เจ็บเจ็บโอ๊ยเจ็บเท้าถึงกูเลย
เรื่องนี้
มายืนหัวเราะ พ่อมึงตาย
นี่ตายกันมากแล้วเดี๋ยวกูเสียตังค์อีก
อะไร
หยุดนะ อีไฟกระฟัดกระเฟียด
โอ้โหเรียกฝ่ายด้วย
ขวิดมากเลย
โอ้โห ขวิดแม่งเลยว่างั้น
ทำมาร้องกูบอกว่ากูนี่เกลียด มาติดเสนียด
โอ้
อย่ายอม
ไม่อยากจะเถียงเอ่ยถ้อย กับอีพวกถอย จันทาน สวยไม่สะดุดตูดมันคงได้ มันให้ราคา นะครับ
มันจะมากไปแล้วนะ
อีกระดาษชำระ อีหน้าชำรุด สงสัยว่าตูดมึงก็ได้
สาริกา
ยอด
โอ้โห
อย่าไปยอมครับ
พี่ขุนทองเขาบอกว่าหนูว่าหนูมันว่าหนู
ว่าหนูเหรอตรงไหน
ฟังสุธิราชมันสำรอก
โอ้โหสำรอก
หยุดนะไอ้หอกอย่าหอน ถ้าจะเห่าเหมือนเมื่อกี้ไปกินขี้มาก่อนแล้วค่อยเห่าหอนตอนค่ำ ฟังให้ดีๆ รอสู้พอดาวน้อยก็ไม่ได้
ว้าว
ดู
โอ้โหยืน เทียบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ยอมพูดกับใครละกูว่า
รอสู้พอดาวน้อยก็ไม่ได้ท่อเอ้ยไอ้ไฟฟุ้งฟิง คงคิดว่าเจ๋ง
แบบใหม่
เก่งจริง ต้องเจอยอดหญิง กล่าวย้ำด่า ผัดกันด่าเลย
อย่างไรแล้วล่ะ
พี่เบิร์ดสู้สู้เขา
นี่อย่าบีบปล่อย
ทำไม
เดี๋ยวงานหน้าพี่กงไปหาอีก
ระแวงระแวง
ดูแล้วกันว่าใครใหญ่ระหว่างไอ้นูนกับเจ๊ ไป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 
นี่
ทำไมวะ
นี้เลยเหรอ
ไม่ต้องห่วงพี่กุ้งไม่ต้องห่วง
ลองดูผมกับคนนี้ที่ใครแก่น
ไม่รู้นะอย่าพูดอะไรให้สะกิดใจสักนิดเดียวเลยนะตั้งคณะใหม่
เป็นอะไรเป็นอะไร
วิรดา เบิร์ดเดย์
แม่สังเกตดูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เวลาวิรดาเล่นคู่กับใครกุ้งมักจะออกอาการให้ท่านเห็น แต่เมื่อเวลาวิรดาเล่นกับดาวน้อยดาวเหนือกุ้งเขาจะเฉยๆอย่างไรจะ
ดาวน้อย ทำไมไม่ดาวมากๆจะได้ส่งน้อย
มึงแค่ยุ่งกับกูเนี่ย
นี่คิด
ใครจะช่วยกูผ่อน
นี่เอาพระเอกใหม่มานี่มึงจะบีทออกเหรอ
ของเขา
ช่วยไม่ได้นะ
โอ้ยต้องฝากเนื้อฝากตัวแม่ทวีไปก่อนแล้วกันนะ
สู้เขานะ
สู้นะสู้นะ
สู้เขา
พี่คุณไม่ต้องยุ่งเลยเหตุไฉน อย่างไรแล้วนะ โอ้โห
เอาแก้วน้ำมันไหน
มาแล้ว
อ้าว
ใครวะน่ะกับ
มาเอ่ยว่าจา โจมจู มันสุดกระทำ ขอเอ่ยกระทู เจ้ามาลบลู่พลัง มันต้องเจอแบบนี้
แขนกูแขน
ต่อว่า
ไปเลย
เดี๋ยวถ้า สมมติว่าถ้า birthday ไม่ว่างเดี๋ยวเอาแอนดิวแทน ฉันเยอะ
พระเอกก็มัวตบตีนกระทืบมืออยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวฟังผมด่า เดี๋ยวฟังผมด่า
ชัดไหม
ด่าซอยเป็นสับมะละกอเลยเนาะ
ด่าอย่าให้ซ้
เราเป็นหญิง ก็ จริงอยู่
อ๋อ
แต่เราก็สู้ไม่ถอย
น่ะ
ถึงแม้
มีสายโซ่
กำลังเราจะน้อยขอสู้ไอ้ถอยเชือน
กู กู
จ้า
ด่าพี่กุ้ง
พวกเราเยอะพวกเราเยอะ
คนละเรื่องไอ้เหี้ย คนละเรื่องทหารหนุ่มเหี้ยอะไรแล้ว
เขาด่ากันมึงจะมาทหารหนุ่มคุมตำแหน่ง
ไม่ใช่
ไอ้บาลัยเลือดพูดยังไม่รู้เรื่องเลย
บ้าปะเนี่ย
คนละเรื่อง
ร้องซะเจ้าคณะงงมึงเนี่ย
สาริกาเลยสาริกา
ไอ้พวกหน้าดีหัวใจดำมาพูดเหยียดหยามไม่หยุด
สู้เลยสาริกา
ไอ้พวกตาต่ำชอบมองแต่ตูดหยุดนะไอ้ตุ๊ดใจต่ำ
เฮ้ย โอ้โห
พูดเลย หยุดนะ
หยุด
หยุด
หยุดกันตั้งนานแล้ว
ของเขาสนุกดีเหมือนกันนะ
พูดอะไร
ตบต้องแก้ม
พูดอะไร และนี่ก็
อะไร
พลอยเข้าด้วย
อะไรพี่ครับพระองค์
กูเคยออกไกด์มึงเห็นไหม
แม่
ยังไง
ดูมือดูมือดูมือ
หยุดทำตัวอย่างนี้แม่แม่จะเสียใจ เขาอุตส่าห์ติดตามกุ้งสุธิราชมาทำตัวอย่างนี้ได้ไงเนี่ยถ้าทำตัวอย่างนี้วันหลังไม่ยืมผ้าอนามัยนะ
นี่ยังมีแมนอีกเหรอ
ดูก็จะห้าม
โอ้รุ่นกูนี่มายืนสนามหลวงต้นมะขามเน่าเลย
เมื่อเห็นผู้หญิงชอบยำยี ไอ้พวกหูมีใจหมา จะจับนอนแผ่แล้วแก้ผ้าเอาไฟช็อตวางขา ตอนค่ำมึงคนจิตต่ำทำมัวตัว ต้องตบให้หัวขมำ
สุดยอดเลยสู้มันเนี่ย
ตบกูใช่ไหม
ทำไม
อิสาริกา
ทำไม
วันนี้มึงกับกูเห็นดีกัน
อย่ายอม
อ้าว
สาริกา
กูเว้ย
ไม่ต้องห่วงสาริกาฝีมือสุดยอดอยู่แล้ว
อย่าเสีย
เชียร์อย่างเดียวไม่ต้องกลัวนะสาริกาสาริกาสู้สู้
ใจ
นาฬิกาสู้สู้
สาริกาอย่ายอมแพ้
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ
โอ้โห
เราเตรียมตาม ทำอย่างเดียว
ใคร เมื่อกี้ใครลุง
ไม่มีใคร ไม่มี
ไม่มีเลย
ไปล้มทางโน้น
ไม่มีครับ
ไปล้มทางโน้นทำไมจะมาล้มทางพวกเรา
ลงมาทางพว เรานี่สิ
ใครลงกู กูจะตัดค่าตัวให้หมดทุกคน
ลงไปกับเขาเขาก็ลุมเอาที่ลงไปกับเขาเอา
โอ้โห
ไม่มีใครเข้าข้างกูสักคน
อ๋อพระเอก ใจไม่ดี
มาเลย เฮ้ย
สุดยอด สุดยอด ไม่เสียชื่อบอกครูแล้ว
ก็ว่าแล้วไหมล่ะสู้เขาไม่ได้อีก สมน้ำหน้า ไอ้พวกเรา
เร็ว
มึงไปทางโน้นเลย
เร็ว เร็ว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 
โอ้โหไม่ใช่เลวธรรมดา เร็วมาก
ด่าใครอ่ะ
จะด่าใครได้อีกแล้วคนบ้าจะมายืนด่าตัวเองสักไงล่ะ
อ้าว
เอาสิมันไม่แน่นะ
เมื่อกี้ไม่ฟังไงเขาบอกว่าไถ่ซ้อมเขาอะเขาตัดค่าตัวมีพี่กูคนเดียวเขาไม่ตัด
ไง
เขาไล่ออกทีเดียวเลย
เดี๋ยวเชีย
ไอ้
ยังอยู่นะ
มรกต
ไอ้กะปิกะโลกไอ้โชคดำดำ
ข้องใจเหรอ เถอะเอ้ย ฝีมือแค่นี้ ยังจะมากล้าสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าข้องใจอยากจะแก้แค้นไม่ยากเว้ย
อาย
รอเลย หาฉันได้ไม่ยาก สาลิกาแห่งลำลูกกาของสองหากถุย
อีสาริกา
น่ะ
ว่าไงเหยิน
บอกแล้ว
โถ่เอ้ย ทำเป็นเก๊กเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ไม่ชอบผู้หญิงโถ่เอ้ยแอปนู่นแอปนี่ ที่จริงนะรู้แล้วว่าเป็นอะไร ตายอีดอก
โอ้โห ตายแล้ว เนี่ย
เป็นตูดไปแล้ว
ว่ายังไง
พวกนี้เป็นกระเทยกันไปหมดวะ
อ่ะเอ็งจัดไปก่อนเลย โอ้โห โอ้โห
อันดิวนี่น่าจะ
โอ้โห
ดูแล้วน่าจะเป็นว่ะ
หมดแล้วดูแล้วเนี่ย
ฉันรู้นะ ว่าเธอนะแฝงตัวอยู่กับผู้ชาย
นี่จริง
ถ้าไม่มีใครอะมาเอาฉันได้นะ
โอ้โห
ว่าแล้ว
นี่
อีต้นเด็ก
ฉันบอกแล้วไง
อ่ะ
ว่าอย่ามาเล่นกับเด็กของพ่อครู
อ่ะ
โดยเฉพาะสาริกาเนี่ยฝีมืออันดับหนึ่งในสำนัก
อืม
แต่ถ้าหากพวกเอ็งทั้งสามคนอยากล้างมือแก้แค้นได้แล้วก็
อ่ะ
ไปหาท่านในขุนทองได้เลยที่หน้าเซเว่นวัดสายไหม8 โมง
อ่ะ
แต่ถ้าหากครบ8 โมงท่านยังไม่ถึง
อ่ะ
แทงคนแถวนั้นไปก่อนได้เลย
อ้าว มีการฝากให้แทงคนอื่นอีก
เฮ้ยมึงเก๋าไงวะ
แม่แหละแข่งรับหลัง แหม ปากดีจังเวลาผู้หญิงเวลาน้อง เก่งจังเวลาก็คนอื่นนี่ขาให้อ่อนหมดเลย
ช่วยปลุกคนนี้หน่อยครับ
อะไรสิไปแล้ว
หลับอวดลิเกอยู่นะ
ไปแล้วนะ
ไป
เดี๋ยวไปซื้อผ้าทำไมก่อน
เดี๋ยว หายนมมันจะระเบิดใส่หน้ากูเข้า
ผมไม่จำเป็นต้องพูด ผมมีตัวแทนให้พูด ส่งตัวแทนมาลูกศิษย์ผมไอ้แม็กต่อว่าเขาเขาเป็นยังไง
นี่พี่กุ้ง ผม
ไม่ต้องบ่นแล้ว
ผม
ใช้ไม่ได้เรื่องเลย
แหม
ที่ด่ามามี
หาพระเอกมาแต่ละคนเนาะ
ที่ด่ามามีนี่ด่าได้เจ็บปวดจนกุ้งทนไม่ได้
หาใครมารูปร่างล้อหล่อพอหล่อไปหล่อมาเป็นกระเทยซะงั้น ทุกคนเลยนี่ จำไว้นะสู้ผู้หญิงไม่ได้เนี่ยไม่มีใครเขาเอาหรอกแถวเนี้ยรู้เปล่า ถ้าว่างๆอ่ะ ไปหาเจ๊นะ เดี๋ยว เจ๊จะบวกให้ ไปเถอะเจ๊อะตรงไหนก็ได้กระดินก็ดอนเจ๊ได้หมดแหละ
ว่าแม่งหัวหน้าซะเสียลิเกหมด
เป็นไปได้น้องวิชาน้อง
หน้าเลี้ยงไว้ไหมพวกมึงนี่ เลี้ยงเสียเขาสุข หัวหน้า
ทำไม
ถ่ายเลือดไหมคะ
เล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 เจ็บใจหนักหนา
อายเขาสิ โอ้ยแม่
แค้นใจนักอีสาริกาแค้นใจนักอีสาริกาเอ้ยมันทำลาย เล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 เจ็บหัวใจ ถ้าเจอกันวันใดถ้าเจอกันวันใดเอ้ยต้องอายกู มึงเก่าไหมวะถ้ามึงเก่ามึงลองรถมา
เก่งเก่ง